สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันอังคารนะครับพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงครับแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลจากสเปนครับสเปอร์เนี่ยเกมล่าสุดในลีกบุกไปถล่มเวสต์แฮมมา สามศูนย์ ครับโทมัสแฟรงค์ยังหมดสิทธิ์ใช้งานดากูซินเดยันคูลูเซฟสกี้แล้วก็เจมส์แมดิสันนะครับตัวหลักก็เกมรับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนกับคริสเตียนโรเมโรตรงกลางมีปาปซาชอปาลินยาแนวรุกตัวใหม่อย่างชาวีซีโมนนี่ได้สตาร์ทในลีกไปแล้วนะครับเล่นกับโมเมดคูดูสแล้วก็หน้าเป้าเป็นริชารีซอนเหมือนเดิมในขณะที่ บี อาร์ เอล เกมล่าสุดในลีกนี่บุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดมา ศูนย์สอง นะครับมาเซลิโนกุนซือก็หมดสิทธิ์ใช้งานเคราดโมเรโนกองหน้าตัวเก่งนะครับเกมรับก็เรนาโตเวก้ากับฮวนฟอยครับตรงกลางมีโทมัสปาเตตัวใหม่เล่นกับดานิเอลปาเรโคแนวรุกอาโยเซ่เปเลสนิโคลัสเปเป้จอร์เจสมิคาลทัสเซ่นะครับเจอกันล่าสุดคือเกมอุ่นเครื่อง สองพันสิบ ตอนนั้นเบียร์เล่าชนะไป สี่หนึ่ง ก่อนเกมเขามองสเปอร์เป็นต่อนะครับคือสเปอร์หลังจากที่ไปแพ้มาในเกมลีกก่อนหน้านู้นก็มาแก้ตัวในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อคืนวันเสาร์นะครับการได้ชาวีซิโมนมานี่เพิ่มพลังเกมรุกเลยครับส่วนเบียร์เรอัลดูแล้วยังไม่ลงตัวนะครับพี่เห็นมองว่ากระแสประเทศไหลสเปอร์ด้วยครับวัดใจท็อตแนมฮอสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์จะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บชัยชนะสามแต้มนะครับให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ